ม้าลายตายแล้วครับท่านนาย นี่คือเพื่อนของเราเอง ถึงแม้เขาจะเป็นปีศาจแต่เขาก็เป็นคนดีนะ เฮ้ย นั่นไอ้เขียวนี่หว่า อ๋อ เขียวมาแล้ว เดี๋ยวฉันขอไปเตรียมอาหารให้เพื่อนๆของเราก่อนนะ ฉันมาแล้ว เดี๋ยวพวกเอ็งกินน้ำเลมอนเตรียมแรงกันหน่อยนะ นายพราน ไอ้รูปภาพที่ติดอยู่ตรงกำแพงนั้นเป็นน้องของเอ็งใช่ไหม อ๋อ ใช่แล้ว นั้นน้องฉันเอง ฉันหาน้องไม่เจอ น้องฉันหายไปหลายปีแล้วไม่รู้อยู่ไหน แต่ฉันรู้นะ น้องของเอ็งโดนจับเป็นตัวประกันแล้ว ตอนนี้ไม่เป็นไร เพราะน้องเอ็งนั้นเป็นปีศาจไม่หิวตายอย่างแน่นอน ไอ้พวกกระดูกนี่แหละมันลักพาตัวน้องเอ็งไป พวกมันวางแผนที่จะเตรียมตัวมาทำลายพวกเรา เดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้ดูนะ จัดการพวกมัน ถ้าใครจัดการการ์ตูนแมนได้จะได้ค่าตอบแทนอย่างงามเลย ครับ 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 เดี๋ยวเราไปช่วยน้องกัน นั่นอะไรอ่ะ มันเสร็จฉันแน่ มันต้องเจอฉันแน่ เออ นี่เราต้องสู้เหรอ ใช่แล้ว พวกเราจะไม่ยอมแพ้ สู้มัน